ขอขอบคุณเพจ Oppo Care ผมนะครับ Official Oppo Customer Support in Thailand Call Center เวลา สิบแปดนาฬิกานะ Call Center ผมนะครับ หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่งเก้า ศูนย์เก้าเจ็ด นะ เอฟ ซี นะครับ เปิดบริการทุกวันผมตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกานะครับ เอฟ ซี นะครับ เนาะนะครับ ขอบคุณเพจ Oppo Care นะผมนะครับ คุณรู้จัก Oppo Care ดีแล้วหรือยังนะครับ คอมเมนต์คำตอบไว้ด้านล่างแล้ว แล้วมารอลุ้นเฉลยกันพรุ่งนี้นะผม Oppo Care คืออะไร คำใบ้เกี่ยวกับอายุการใช้งานของอุปกรณ์ของคุณโดยตรงครับผม Oppo Care ให้ความคุ้มครองอะไรบ้าง หนึ่ง จอแตกน้ำเข้ารับประกันลองทายกันดูผม สาม Oppo Care ได้ที่ไหนบ้างเฉลยคำตอบพรุ่งนี้อย่าลืมกดติดตามไว้ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆเกี่ยวกับบริการหลังการขายจากพวกเราศูนย์บริการ Oppo นะครับผมนะครับ
ต่อให้เป็นคลิปวิดีโอภาษาคลิปนี้นายตึก
ไม่ใช่ให้ เอฟ ซี นะครับ ข้อมูลสำคัญสำหรับผู้ใช้ Oppo โปรดทราบอ่านก่อนอัปเกรดระบบ การแฟลชเครื่องอัปเกรดระบบอาจทำให้ข้อมูลสูญหายนะครับ ทำไมต้องสำรองข้อมูลเพื่อป้องกันข้อมูลรายชื่อผู้ติดต่อ รูปถ่ายไฟล์สำคัญหลีกเลี่ยงการตั้งค่าถูกรีเซ็ต ช่วยประหยัดเวลาในการตั้งค่าใหม่นะครับ คำแนะนำก่อนอัปเกรดเครื่องอย่าลืมทำสองอย่างนี้ สำรองข้อมูลสำคัญ รายชื่อผู้ติดต่อรูปภาพวิดีโอไฟล์ ข้อมูลจากแอปต่างๆ ข้อมูลการเงิน การตั้งค่า ข้อมูลอุปกรณ์นะครับ เตรียมความพร้อมแบตเตอรี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เสียบชาร์จไว้ จำรหัสบัญชีให้ได้ เช่น Facebook รหัส รหัสปลดล็อกหน้าจอบัญชี Google สำรองคีย์การเข้ารหัสถ้ามีนะครับ เคล็ดลับสำหรับการสำรองข้อมูล Oppo ใช้บริการคลาวด์เพื่อสำรองอัตโนมัติไปยังบัญชีไปที่การตั้งค่าบริการคลาวด์นะครับ ถ่ายโอนผ่านคอมพิวเตอร์เมื่อเชื่อมต่อแล้วให้เลือกโหมดถ่ายโอนไฟล์นะครับ อุปกรณ์ภายนอกสำรองผ่าน Google Drive Baidu Netdisk เป็นต้น คำเตือนสำคัญก่อนอัพ คำเตือนสำคัญก่อนอัปเกรดต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าสำรองข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ห้ามดำเนินการตอนแบตใกล้หมดหรืออินเทอร์เน็ตไม่เสถียรนะครับ เนาะ ข้อมูลส่วนตัวรายชื่อผู้ติดต่อ คอนแทค ข้อความ เอส เอ็ม เอส ข้อความตัวอักษรอัตโนมัติ รูปภาพวิดีโอและไฟล์นะครับผมในแกลเลอรี่เอกสารไฟล์เสียบ ไฟล์เสียงและไฟล์อื่นนะผม ข้อมูลจากแอป ข้อมูลการแชทไลน์เป็นต้น บัญชี เกมที่พูดที่ผูกเอาไว้ Google Play เกม แอปที่ติดตั้งทั้งหมดนะผมนะครับ ข้อมูลการเงิน Mobile Banking e-Wallet เช่น True Money Wallet การตั้งค่าและข้อมูล การตั้งค่าและข้อมูลอุปกรณ์ผมรหัส Wi-Fi ที่บันทึกไว้ การตั้งค่าหน้าจอ Wallpaper บัญชี Google และบัญชีออนไลน์อื่นๆนะครับ เอฟ ซี นะฮะ ผมจะ search ข้อมูลนะครับ แล้วผมจะดึงข้อมูลขึ้นให้นะครับ Oppo Care หรือ Oppo Care Oppo Care พร้อมคลายความกังวลทั้งหมดของคุณ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเวลา อุบัติเหตุทุกประเภทที่เกิดขึ้นระหว่างการใช้โทรศัพท์ เช่นหน้าจอแตก ความเสียหายจากของเหลว อาจเกิดจากความสูญเสียโดยไม่จำเป็น Oppo Care พร้อมช่วยคุณแก้ไขปัญหานะครับ นี่ไง Oppo ครับผมนะครับ ราคาเปลี่ยนแบต เอ หนึ่ง เค หนึ่งพันสามร้อย บาท เอ หนึ่ง เอ สาม ทับ เอ เจ็ด หนึ่งพันสองร้อย บาท เอ สามสิบสาม เอ สามสิบห้า เอฟ หนึ่ง เอ็น อี นะครับผม พันสอง พันสอง นะ เอฟ ซี นะครับ ประกันจอแตกกี่ปี สิทธิ <coughs> Oppo ประกันจอแตกกี่ปี สิทธิพิเศษเก่าแลกใหม่ลูกค้าเก่าแลกใหม่ ซื้อสมาร์ทโฟนภายในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม หกแปด ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ หกแปด ขยายระยะเวลาประกันเครื่องจาก หนึ่ง ปีเพิ่มเป็น สอง ปี รับประกันจอแตกภายใน หนึ่ง ปี หนึ่ง ครั้ง ลูกค้าเก่าแลกใหม่ที่ซื้อสมาร์ทโฟนภายในระยะเวลา หนึ่ง มีนาคม หกแปด ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม หกเก้า ขยายระยะเวลาประกันเครื่องจาก หนึ่ง ปีเป็น สอง ปีนะครับ สายด่วนปกตินะผมนะครับ ฉันจะเคลมประกัน Oppo ได้อย่างไร สายด่วนปกติ หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่งเก้า ศูนย์เก้าเจ็ด เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาทุกวันฮะ เอฟ ซี นะครับ สำหรับลูกค้า Oppo Reno สิบ Series ห้าจี ผมหมดกังวลเรื่องฟิล์มหน้าจอ ติดฟิล์มฟรีระยะเวลา สาม ปีนับจากวันที่ซื้อเครื่อง Reno สิบ ซีรีส์รุ่นใหม่ก็ได้ รับบริการที่ Oppo Service Center เริ่ม หนึ่ง กันยายน สองห้าหกหก เป็นต้นไปสามารถรับบริการติดฟิล์มฟรีได้ หนึ่ง ครั้งต่อ หนึ่ง ปี เงื่อนไขเป็นไปตามบริษัทที่กำหนดขอสงวนสิทธิ์ในการยกเลิกหรืออย่างอื่นนะ เอฟ ซี นะครับ นับเป็นไมล์ความสำเร็จที่สำคัญอย่างมากสำหรับ Oppo แบรนด์ผู้ผลิตสมาร์ทโฟนสัญชาติจีนเมื่อพวกเขาสามารถก้าวขึ้นมาแซงหัวเว่ยเป็นแบรนด์สมาร์ทโฟนอันดับหนึ่งของประเทศจีนได้สำเร็จ เป็นครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์ของบริษัทในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับ เอฟ ซี การเปลี่ยนจอนะ เอฟ ซี นะ <coughs> เปลี่ยนจอก็ได้อยู่ราคา หนึ่งพันสามร้อย บาท ทุกรุ่นนะ เอฟ ซี นะครับ ไม่มีพอร์ตหูฟังขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตร ไม่รองรับการชาร์จแบบไร้สาย ไม่รองรับการ์ดหน่วยความจำเสริมแบบไมโคร เอส ดี การ์ดแบบอื่นๆนะครับ Oppo กับ Realme เป็นอะไรกัน แบรนด์ Realme คือแบรนด์ลูกของ Oppo โดยมี บี เค เค Electronics เป็นบริษัทแม่ที่ดูแลทั้งสอง ซึ่ง Realme ก่อตั้งในปี สองพันสิบแปด ปัจจุบันมีสกายลี่เป็น ซี อี โอ เป็นสมาร์ทโฟนที่จะโฟกัสไปในตลาดที่ต้องการมือถือราคาไม่สูงมากนักนะครับ หน้าจอเป็นเส้นแล้วครับ หน้าจอเป็นเส้น Oppo เกิดอะไรขึ้น อาการหน้าจอเป็นเส้นก็อาจจะเกิดจากระบบปฏิบัติการโทรศัพท์มือถือของคุณ มีเวอร์ชันที่ล้าสมัยเกินไปสามารถแก้ปัญหาได้โดยการอัปเดตซอฟต์แวร์โทรศัพท์มือถือของคุณให้เป็นเวอร์ชันล่าสุด ถ้าหากอัปเดตเวอร์ชันล่าสุดแล้ว มีอาการจอเป็นเส้นหายไป นั่นแสดงว่าเกิดจากระบบปฏิบัติการที่ล้าสมัย ทำให้เกิดข้อบกพร่องในการแสดงผลนั่นเองนะครับ อ๋อ แบรนด์มือถือ Oppo มีเจ้าของคนเดียวกันคือ แบรนด์มือถือ Oppo มีเจ้าของคนเดียวกันกับ Vivo Realme OnePlus และ iQOO ส่วนแบ่งตลาดร่วมกัน ห้า แบรนด์แซง Samsung Apple นะครับผม เอฟ ซี นะครับ อ๋อ อาการหน้าจอมือถือเสื่อมมีอะไรบ้าง สัญญาณเตือนภัยหน้าจอเสื่อมสีเพี้ยน ซีดจาดเอ้ยไม่ใช่สีเพี้ยนซีดจาง สีของหน้าจอไม่สดใสเหมือนเดิม อาจมีสีเหลือง สีแดง หรือสีอื่นๆปรากฏขึ้นผิดปกติความสว่างตก หน้าจอมืดแม้จะปรับความสว่างสูงสุดก็แล้ว แม้จะปรับความสว่างสูงสุดแล้วก็ตาม แสงวูบวาบ หน้าจอกระพริบหรือมีแสงวูบวาบเป็นระยะเส้นเส้นประหลาดมีเส้นตรงทั้งแนวตั้งและแนวนอน หรือจุดขาวดำปรากฏหน้าจอนะ เอฟ ซี นะครับนะครับ สาเหตุของจอเบิร์น หนึ่ง การแสดงผลภาพนิ่งเป็นเวลานาน การแสดงผลนาฬิกานำแถบนำทาง การเล่นเกมที่มีภาพนิ่งซ้ำๆ สอง การตั้งค่าความสว่างหน้าจอสูง การปรับความสว่างสูงสุดเป็นระยะเวลานาน สาม อุณหภูมิของอุปกรณ์การใช้งานโทรศัพท์มือถือ ในสภาพอากาศร้อนจัดหรือใช้งานอย่างต่อเนื่อง นั่นอาจจะทำให้จอเบิร์นได้ง่ายขึ้นนะครับ Burn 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 Burned Burn Burned Burning Burn เผาไหม้ มีไฟติดไฟลุกไฟโกรธจัดเดือดดาดเดือดดาล สถานที่เผาไหม้บริเวณลุกไหม้บาดแผลเนื่องจากการเผาไหม้นะครับ